สำหรับแคมเปญของ BLUESOUND Generation หนึ่ง ที่จะนำมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ เราจะเริ่มกันวันแรกเดือนหน้านี้เลยนะคะ หนึ่ง กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ที่ Conice ทุกสาขานะคะ ทุกๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น Note Power Note Vault หรือว่า Pulse นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นอย่าง Note เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ อย่างตัว Pulse ลำโพง Music All in One เนี่ยก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Power Note ก็จะเหลือที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกัน และสุดท้าย Vault ค่ะ ตัว ซี ดี Ripper นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ติดตามกันได้ที่ Conice ทุกสาขานะคะ